สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลังจากคลิปที่แล้วออกไปว่า ฝรั่งดูถูกคนไทยเนี่ย สาเหตุที่เขาดูถูกนั้น มันไม่ใช่ว่าเขาเห็นหน้าตาคุณแล้วเขาดูถูก มันมีที่มา เหมือนกับที่คนไทยดูถูกทัวร์จีน มันมีที่มา มันมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงดูถูก และอย่างที่ผมบอกเอาไว้คลิปก่อนหน้านี้ ที่บอกมานั้นมันเป็นแค่น้ำจิ้ม มันเป็นแค่ภาพลักษณ์ของคนไทยที่ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยไม่กี่วัน หรือสัมผัสคนที่เป็น Southeast Asia จากภายนอก ในคลิปนี้จะลงลึกไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่นิสัยแต่เป็นสันดาน หมายความว่าฝรั่งที่จะรู้ขนาดเนี้ยเขาจะต้องเคยทำงานร่วมกับคนไทยจำนวนมาก และไม่ใช่ว่าเขาดูถูกคนไทยทุกคน มีบางคนมีบางกลุ่มเท่านั้น และผมอยากจะให้คนไทยดูคลิปนี้เพื่อที่จะปรับปรุงตัวเอง ไม่ให้เขาดูถูก เริ่มจากเพื่อนบ้านก่อน เอาง่ายๆ ว่าคนงานพม่าเนี่ยมองคนไทยเป็นยังไง คนงานพม่าเขาก็บอกว่าเมืองไทยหากินง่ายเพราะคนไทยขี้เกียจ นี่คือแค่เริ่มต้นนะครับ ยังไม่ไปถึงเมืองฝรั่งนะ งานอะไรที่ยากลำบากสกปรกพม่าชอบ เพราะเขารู้ว่าคนไทยไม่ทำ พูดถึงนิสัยขี้เกียจเนี่ย เอาแบบที่คนไทยรู้ตัวเลยแล้วกัน ไอ้นี่มาจาก research ของมหาวิทยาลัยมหิดล อันดับแรกก็คือขี้เกียจออกกำลังกาย ไม่อยากรอคิวซื้อของ ขี้เกียจทำความสะอาดบ้าน ขี้เกียจอ่านหนังสือ ขี้เกียจทำอาหาร ชอบซื้ออาหารสำเร็จรูปกัน โดยเฉพาะ Generation Y และ Z เด็กที่จะมีทักษะการทำอาหารไทยในปัจจุบันนั้น เหลือน้อยเต็มทน เหลือแต่คนที่มีอาชีพทำอาหารขาย โดยเฉพาะผู้ชาย น้อยคนจริงๆที่จะทำแกงเขียวหวานเป็น ทำเป็นแต่เมนูไข่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วอันสุดท้ายก็คือขี้เกียจพูด present ตัวเอง หรือทำความรู้จักเจอผู้คนเยอะๆ ผมอยากจะให้ดูภาพนี้ คนไทยเมื่อ 250 ปีที่แล้ว ในสายตาของบาทหลวงฝรั่งเศสคนหนึ่ง ที่เข้ามาทำงานในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่กรุงแตก ที่นำไปสู่การตีพิมพ์ที่ปารีส โดยดูลแปงเขาตีพิมพ์ในช่วงกรุงธนบุรี อันแรกก็คือเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยขี้เกียจ ย่อท้อไม่อดทนต่องานที่ยาวนาน หมายความว่าถ้าทำงานแค่ 4 ชั่วโมงเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าทำตากตำเป็นเดือนเป็นปี ปีแล้วปีเล่าเพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จใช้เวลาอันยาวนานเนี่ยตากตำเมื่อไหร่ อันนี้ไม่เอา อันที่สอง แสวงหาวิธีรวยทางลัดโดยการเสี่ยงโชค ข้อที่ 3 คนที่มีอำนาจมีนิสัยใช้อำนาจเบ่ง แข็งก้าวแต่ไม่มีความเป็นผู้นำ เวลาทำผิดก็ไม่ยอมรับผิด จะแถไปเรื่อย ข้อที่ 4 มีนิสัยขี้ขลาด ไม่กล้าเผชิญความจริง ยอมอ่อนน้อมต่อผู้มีอำนาจ เพราะกลัวความผิด แต่ข่มคนที่อยู่ต่ำกว่า ข้อที่ 5 อันนี้เจ็บปวดที่สุดเลย คือเขาบอกว่าไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีตามเหตุผล การแยกแยะผิดชอบชั่วดีนั้นมีปัญหา ข้อที่ 6 ยังสืบเนื่องมาถึงจนปัจจุบันก็คือเชื่อเรื่องดวงไสยศาสตร์ พิธีกรรม โดยที่ไม่เอาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เป็นตัวตัดสิน ข้อที่ 7 ขี้เกียจศึกษาหาเหตุผล หาความรู้ที่จะต้องใช้เวลาอันยาวนาน หมายความว่าถ้าคุณสอนให้คนไทยทำกับข้าว 2 ชั่วโมงไม่มีปัญหา แต่ถ้าสอนเพื่อที่จะสร้างเครื่องจักรเครื่องกลใช้เวลาอันยาวนาน อันนี้จะไม่เอาละ และอันที่ 8 ไอ้นี่เป็นสิ่งที่เจ็บคนไทยชอบพลิกลิ้น ชอบแถ อ้างเหตุผลผิดๆเพื่อตบตาคนอื่น ก็คือไม่ยอมรับผิดแล้วก็แถไปเรื่อย แล้วมันสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ มันไม่ใช่ว่านิสัยของคนไทยนั้นเพิ่งเกิด นี่คือบันทึกที่เขามีเอาไว้ตั้งแต่ 250 ปีที่แล้ว และต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณต้องตระหนักถ้าเกิดคุณทำงานกับฝรั่ง และมันไม่ใช่ว่าเขาดูถูกคนที่มาจาก Southeast Asia โดยรวม มันเจาะจงมาที่คนไทยเลย ภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นภาพรวมของคนไทยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเจาะจงคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็นภาพรวม และคุณจะต้องเข้าใจ ผมเชื่อว่าความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องรู้ เราจะได้ปรับตัวได้ เราจะได้รู้ว่าเขามองเรายังไง และคุณจะต้องเป็นบุคคลที่ยกเว้น และมีคนยกเว้นเยอะๆเนี่ย ภาพลักษณ์ของคนไทยก็จะดีขึ้น ข้อแรกก็คือเขามองว่าคนไทยเนี่ยเกี่ยงงาน เลือกเอาแต่งานที่สบาย มีคนไทยจำนวนมากที่ทำงานในร้านอาหาร หลายคนก็อยากจะไปเสิร์ฟ ขี้เกียจมาทำงานในครัว แม้กระทั่งทำงานในครัวก็เหมือนกัน ถ้ามีแผนกต้มกับแผนกผัด เขาก็อยากได้แบบต้ม ไม่มีใครอยากไปอยู่แผนกผัดกับแผนกย่าง แทนที่จะอยากจะเรียนรู้ว่าเขาผัดยังไงย่างยังไง อยากจะทำไอ้ตัวที่มันสบาย อันที่สองไม่มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันสำเร็จในเวลาที่กำหนด ถ้าบอกว่างานนี้จะต้องเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ ถ้าเป็นคนจีนคนเวียดนามคนพม่าเนี่ยมันหมายถึงเส้นตาย คือไม่เสร็จไม่ได้ ต้องเสร็จ จะทำงานหามรุ่งหามค่ำยังไงมันต้องเสร็จตามเวลา แต่สำหรับคนไทยแล้วสบายสบาย ก็รายละเอียดมันเยอะ ก็งานมันเยอะ มันก็ต้องเลื่อนกันเป็นธรรมดา ก็ทำงานจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต มีแค่2มือ2ไม้เนี่ยจะเอาอะไรกันนักกันหนา อันที่3คนไทยชอบหางานใหม่ตลอดเวลา หางานที่เงินดีกว่า ไม่สามารถกัดฟันอดทนกับงานเดิมที่มีความยากลำบาก ที่ต้องพัฒนาทักษะ แก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดก็คือหางานใหม่ งานที่เขาให้เงินเดือนดีกว่า อาจจะดีกว่านิดเดียวก็ไปละ ข้อที่4ไม่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ เครื่องมือที่ใช้มันอาจจะไม่เหมือนเดิม วิธีการทำงานอาจจะไม่เหมือนเดิม ซอฟต์แวร์ที่ใช้ แอปที่ใช้ มันไม่เหมือนเดิม คนไทยจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบการปรับตัว และการปรับตัวนั้นมันสำคัญ สำคัญขนาดที่เรียกว่า ชาลส์ดาร์วินบอกว่า สปีชีส์ที่จะอยู่รอดได้นั้น มันไม่สำคัญที่ว่าฉลาดแค่ไหน มันสำคัญที่ว่าปรับตัวเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการปรับตัวนั้นสำคัญกว่าสติปัญญาซะอีก ข้อที่5 เป็นที่รู้กันว่าคนไทยไม่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ อยากจะทำงานแบบเดิมๆ ใช้โปรแกรมก็อยากได้โปรแกรมเดิมที่เคยใช้ แม้ว่ามีของใหม่ที่ดีกว่า มีขั้นตอนที่ดีกว่า ก็ไม่อยากเอามาใช้ ข้อที่ 6 ไม่รับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น แต่ไอเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่ามันเป็นลักษณะของนักการเมืองไทย และคนไทยก็ไม่ต่างกับนักการเมืองไทยเท่าไหร่ในสายตาของฝรั่ง ไอการที่จะยอมรับผิดนั้น ประเทศอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาสามารถยอมรับผิด เช่นทำผิดไปแล้วก็ออกมายอมรับเลยว่าฉันทำผิดไปแล้ว เพราะความไม่รู้หรือว่าอะไรนะก็ยอมรับผิดออกมา และหลายครั้งเนี่ยไอ้ความผิดเล็กๆน้อยๆมันไม่จำเป็นต้องลาออก มันไม่จำเป็นต้องเสียหน้า แต่นักการเมืองไทยไม่เคยมีการยอมรับผิด มันจะต้องแถกันทุกครั้งว่าตัวเองไม่ผิด แต่ว่ามันไปผิดที่คนอื่น ข้อที่ 7 คนงานไทยมีนิสัยชอบอ่านหนังสือแค่4บรรทัด เอาเฉพาะไอ้ที่สรุป ไม่ดูรายละเอียด 40 หน้า แล้วมันไม่ใช่แค่คนงานไทย ผมเนี่ยก็ไปสัมผัสการทำงานของนักการเมืองผู้บริหารในรัฐสภา แล้วผมก็รู้ว่าคนพวกนี้อ่าน4บรรทัด ไม่เคยลงรายละเอียด 40 หน้า มีเอกสารเป็นปึกก็ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงให้หมด ไม่สามารถแยกแยะใน 40 หน้าได้ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ มีจุดไหนที่สำคัญที่ซ่อนอยู่ในนั้น พูดง่ายๆว่าทำงานแบบไม่ลงรายละเอียด เอาที่สรุปออกมา เพราะฉะนั้นเวลาที่มีการยื่นอะไรเข้าไปในครม.เนี่ยครม.จะอนุมัติ เพราะว่าเขาไม่ลงรายละเอียด เขาลงแค่4บรรทัด ทุกมติดูกันแค่4บรรทัด รายละเอียดเป็นปึกไม่ดู นักการเมืองไทยมีนิสัยยังไง มันก็สะท้อนถึงนิสัยของคนไทยโดยรวมว่ามีนิสัยเหมือนกัน ข้อที่ 8 อันนี้คุณก็รับรู้ได้จากนิสัยของนักการเมืองไทยเหมือนกัน ก็คืออยากเลื่อนขั้น อยากได้โปรโมท โดยโม้ว่าตัวเองจะทำอะไร อยากได้ตำแหน่ง โดยที่ให้สัญญาว่าจะทำอะไรบ้าง แต่ไม่ได้โชว์ผลงานในอดีต เวลาฝรั่งจะเลื่อนขั้นใครเนี่ย เขาไม่ดูว่าคุณจะมาโม้อะไร แต่เขาดูว่าอดีตคุณทำอะไรสำเร็จมาบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเรซูเม่หรือเขียนประวัติของตัวเองเนี่ย เพื่อที่จะเข้าสมัครงาน คุณอย่าไปโม้ว่าคุณจะทำอะไรให้บริษัท คุณต้องบอกว่าอดีตคุณทำอะไรประสบความสำเร็จมาแล้ว และมันยากแค่ไหน นอกจากนี้สิ่งที่มันลึกไปกว่านั้น สิ่งที่ฝรั่งเองก็ไม่รู้ แต่เป็นสิ่งที่คนไทยรู้ดีเกี่ยวกับนิสัยของคนไทยด้วยกัน พูดง่ายๆ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มันเรียกว่าสันดานเลย เพราะว่าขนาดคนไทยในต่างประเทศยังดูถูกคนไทยด้วยกัน ผมยกมาแค่ 8 ข้อ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มีเฉพาะคนไทยเท่านั้นที่รู้จากคนไทยด้วยกันดี ถ้าฝรั่งเขารู้เนี่ย แสดงว่าไอ้ฝรั่งคนนั้นเนี่ย มันรู้ลึก deep inside ถึงกมลสันดานของคนไทยเลย 8 นิสัยที่คนไทยในต่างประเทศ ดูถูกคนไทยด้วยกันเองในต่างประเทศ 1. รสนิยมสูงทางด้านวัตถุ ขี้อวดชอบข่มคนอื่นด้วยแบรนด์เนม ชอบใช้ของมียี่ห้อ เพื่อเอามาอวดว่าตัวเองดูดีกว่ารสนิยมสูงกว่าคนอื่น ข้อที่ 2 ตรงกันข้ามรสนิยมต่ำในแง่การใช้ชีวิต ยังดูละครน้ำเน่าแบบนี้เป็นต้น ข้อที่ 3 ชอบดูเล่าข่าว แต่ไม่ดูข่าวที่ให้ข้อเท็จจริง ข่าวของฝรั่งเนี่ยจะมีผู้บรรยาย1คนนะเขาก็จะบรรยายข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คนไทยเนี่ยไม่ชอบ ชอบให้คุยกัน ชอบให้วิจารณ์กัน ราวกับว่าเอาอาหารมาตักให้ตรงหน้า เขาไม่ชอบ เขาชอบให้ป้อนด้วยและเคี้ยวให้ด้วย เอาแบบสำเร็จรูปเลย ช่วยสรุปให้ด้วยว่ามันหมายความว่ายังไง มันก็เลยเกิดค่ายขึ้นมา ไอ้ค่ายนี้ชอบนักการเมืองฝั่งนี้ มันก็จะวิจารณ์ไปแบบหนึ่ง อีกฝากหนึ่งก็จะวิจารณ์เป็นตรงกันข้าม และนี่คือความร้ายกาจของรสนิยมที่ชอบดูเล่าข่าว แทนที่จะดูข่าวเอาข้อเท็จจริง แล้วคุณไปคิดเอาเอง อันที่ 4 ชอบซุบซิบนินทา อิจฉาคนไทยด้วยกัน แต่มันแปลกตรงที่ว่าคนไทยไม่ค่อยอิจฉาฝรั่ง อิจฉาคนไทยด้วยกันไม่รู้เป็นอะไร ข้อที่ 5 ขี้บ่นในเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ คือในเรื่องที่แก้ไขได้เนี่ยนะ คุณควรจะบ่นและคุณควรจะปฏิบัตินำไปสู่การแก้ไข ไม่ใช่บ่นในเรื่องที่แก้ไม่ได้ และมันแปลกตรงที่ว่าชอบบ่นแต่ไม่ชอบนำประท้วง คือประท้วงให้มันเป็นทางการไปเลยเนี่ย คนไทยจะไม่กล้า จะต้องให้ชนชาติอื่นเขานำ นิสัยข้อที่ 6 ก็คือขี้เห่อ ช่วงนี้มีกระแสอะไรก็จะเห่อตาม และมันมาพร้อมกับนิสัยที่มาในชุดเดียวกันก็คือ ชื่นชมคนดัง ยกย่องคนรวย ไม่รู้ว่ามันจะรวยมาจากทรัพย์สมบัติพ่อแม่หรือมันจะโกงมาก็ยกย่อง ชอบเกาะคนที่มีอำนาจ เลียแข้งเลียขาคนที่มีอำนาจ ชอบประจบเอาใจผู้มีอำนาจ แต่อันหลังเนี่ยไอคนที่เป็นเจ้านายฝรั่งมีแนวโน้มที่จะรู้ ว่าคนไทยเนี่ยชอบมาประจบเจ้านาย แต่การเลื่อนขั้นของฝรั่งนั้นเขาไม่ได้สนว่าคุณจะประจบเขาแค่ไหนเขาสนว่าคุณทำงานได้หรือเปล่า ข้อที่ 7 คนไทยมีนิสัยไม่ตรงเวลา โดยเฉพาะกับคนไทยด้วยกัน ไม่ทำตามกฎแล้วก็ไม่รักษาคำพูดกับเพื่อนฝูง ติดหนี้ไม่ยอมจ่ายอย่างเงี้ย ฝรั่งอาจจะไม่รู้ แต่คนไทยด้วยกันรู้ดี ข้อสุดท้าย ไอ้นี่ก็เป็นนิสัยของนักการเมืองไทยเช่นกัน ก็คือทำงานน้อยแต่ว่าเน้นโปรโมตตัวเอง ชอบคุยว่าตัวเองไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรเยอะแยะ ทำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาละครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ร้ายคนไทย แต่ผมทำหน้าที่เป็นกระจกส่องให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยในต่างประเทศ ฝรั่งมองเรายังไง และคนไทยด้วยกันมองกันเองยังไง แล้วมันก็มีคนไทยบางกลุ่มที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากคุยกับคนไทยแล้ว เขาอยากจะตัดตัวเองออกจากไทย communities ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ถูก คืออย่าไปตัดตัวเองออก แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกคบ คุณก็เลือกคบเป็นคนๆไป มันไม่ได้หมายความว่าคนไทยทุกคนเป็นแบบนี้ คนที่เขาได้รับการศึกษาดี เขามีการอบรมสั่งสอนมาจากทางบ้านดี เขาพัฒนาตัวเองจนเป็นผู้เจริญแล้ว ก็มีเยอะมาก แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสังคมที่คุณอยู่ด้วย ในต่างประเทศนั้นถ้าเกิดคุณทำงานกับร้านอาหารไทย คุณก็จะเจอนิสัยของคนไทยที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานในบริษัทที่ประกอบด้วยคนคุณภาพสูง หรือในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย คุณจะไม่ค่อยเจอหรอก เอาละครับ ผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้พิจารณาไตร่ตรอง ถ้าเราสามารถแก้นิสัยเหล่านี้ได้ มันไม่เพียงแต่ทำให้ฝรั่งไม่ดูถูก หรือคนไทยไม่ดูถูกกันเอง มันจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองขึ้น และโดยเฉพาะคนที่เป็นนักการเมือง คุณจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างแก่ชาวบ้าน ทำงานให้เยอะ อย่าเน้นโปรโมตตัวเอง อย่าเน้นอ่านแต่สรุป4บรรทัด มันต้องลงรายละเอียด จะมี40หน้าหรือ40เล่มก็ต้องไปอ่าน แม้ว่าจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็ต้องทำ สุดท้ายคุณพิจารณาตัวคุณเอง ว่าคุณมีนิสัยขี้เกียจ ขี้ขลาด ขี้โกง ขี้อวด ขี้อิจฉา ขี้เห่อตามชาวบ้าน ขี้ประจบ และขี้บ่นหรือเปล่า และผมหวังว่าคนที่เป็นแฟนรายการของผมเนี่ยไม่มีนิสัยเหล่านี้ ถ้ามีก็พัฒนาให้มันดีขึ้น ทำตัวเองให้เป็นผู้เจริญ ขอบพระคุณครับที่ติดตามฟังจนจบ สวัสดีครับ